ทำนาบนดินครับพี่น้อง วันนี้ น้องมาปั่นให้ ใช้คูโบต้า 5018 ครับ ปีนี้เอาบนดินเลยครับ น้ำท่วม โอ้ แปลงนี้เสร็จแล้ว แต่แปลงนี้ก็ปั่นเสร็จแล้วครับ แต่ต้องทิ้งเอาไว้สักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวจะมาหว่าน เพราะว่าให้น้ำมันยุบตัว ถ้าฝนไม่ตกนะ แต่ถ้าฝนตกมาก็น้ำคงจะเต็มอีกเหมือนเดิม ทำยังไงได้ล่ะครับ เขาปิดคลองสาธารณะฝั่งด้านล่าง น้ำมันก็เอ่อขึ้นมาข้างบน แล้วก็มาหนุน ไม่เห็น ไม่ได้สงสารเพื่อนฝูงที่ทำนาด้วยกันเลย เต็มครับ ฝนมาตั้งแต่ครั้งแรก แปลงข้างล่างเต็มหมดแล้วครับ เพื่อนๆกันเต็มหมดเลย แต่แปลงนี้อยู่ข้างบนหน่อย ฝนตกเมื่อคืนครับ น้ำกลับมาเต็มอีกแล้ว เมื่อวานไม่มีน้ำ เมื่อคืนเนี่ยตก ตกตอนค่ำๆ เมื่อวานไม่ตก แต่วันก่อนนี้ตกครับ ตกตอนกลางคืน นี่ครับ ถ้ามีน้ำมาก็น้องเชอรี่ น้องเชอรี่เต็มไปหมดครับ โอ้โห เป็นเม็ดๆเลยครับ มีแต่น้องเชอรี่ทั้งหมดครับ ข้าวมันจะขึ้นไหมเนี่ย ตายแล้ว แต่ดีน้องเขามาปั่นให้ หารถมาปั่นแทบไม่ได้อะครับ เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะลงไม่ได้ พอดีน้ำมันแห้งไปช่วงหนึ่ง ผมก็รอให้มันแห้งนึกว่าฝนจะไม่มา มันมาอีกรอบหนึ่ง สุดท้ายน้ำเต็มเหมือนเดิม เรียบร้อยเลยครับ งานแปลงนี้ โอเคครับ จบคลิปแค่นี้ครับ